วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ชอบดูบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มี 4 คู่อีกเช่นเคยนะครับคู่ที่เด็ดที่คัดมาให้เน้นๆนะครับผมเป็นในศึก FA ครับนะฮะคู่แรกนะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับวัตฟอร์ดนะครับคู่ที่2นิวคาสเซิลเจอกับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับแล้วก็มีอีก 2 คู่นะฮะจากบุนเดสลีกาและก็ลาลิก้าของสเปนครับเป็นคู่ของฮอฟเฟนไฮม์ครับเจอกับเอาส์บวกนะครับแล้วก็กรานาดาเนี่ยเจอกับบาร์เซโลนานะครับผมก่อนอื่นมาดูผลของเมื่อวานนะครับเมื่อวานให้ไป 4 คู่นะฮะคู่แรกแมนซิตี้กินเต็มนะครับผม 4-1 นะฮะจัดไปหนักๆเลยนะครับคู่ที่ 2 ผมให้ลองมึนเช่นกัดบักนะฮะก็จัดไปนะครับ 2-1 นะฮะใสๆครับผมส่วนคู่ที่ 3 นะฮะคู่นี้เจ้ากันไปนะครับเพราะว่าตอนที่ผมให้เนี่ยราคามันต่อปอปอนะครับแต่ว่ามันไหลมาเป็นครึ่งครบลูกแล้วก็ไหลมาเป็น 1 ลูกนะฮะใครกดราคาไหนไปก็ตามนั้นเลยนะครับผมและคู่สุดท้ายนะที่ให้ไปเมื่อวานนะครับซานตาคาร่าเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะคู่นี้ผิดคาดไปหน่อยนะฮะจบเกม 3-2 ก็เสียเต็มนะครับคู่นี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับกินเต็ม 2 คู่เน้นๆนะฮะ มาลุยที่คู่แรกวันนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้ต้อนรับกันมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับในศึก FA ครับตอนนี้ทางฝั่งเลสเตอร์นะฮะอยู่ในอันดับ 10 ของพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ทางวัตฟอร์ดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 17ฮะทั้ง2ทีมนะครับเคยเจอกันมาก่อนหลายครั้งแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งเลสเตอร์นะฮะที่เปิดบ้านเก็บชัยชนะไปได้ 4-2 นะครับ มีเสมอกัน 1-1 นะฮะเลสเตอร์ชนะ 2-0 นะฮะวัตฟอร์ดชนะ 2-1 ครับเลสเตอร์ชนะ 2-0 นะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์นะฮะการเจอกันชนะไป 6 ครั้งนะครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 นะฮะดูโดยรวมแล้วนะฮะทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยดูดีกว่านะครับผมในการเจอกันนะฮะมาดูฟอร์มในช่วงนี้นะครับเลสเตอร์ล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านจัดลิเวอร์พูลไปได้ 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นแพ้แมนซิตี้ 6-3 นะฮะเสมอลิเวอร์พูล 3-3 ครับถือว่าฟอร์มในช่วงหลังนี้เลสเตอร์ทำได้ค่อนข้างดีนะครับชนะลิเวอร์พูลนะฮะชนะนิวคาสเซิลไป 4-0 นะครับแล้วก็มีเสมอไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับอันที่เจอแมนซิตี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นในบ้านของแมนซิตี้ด้วยนะฮะก็ยันไว้ไม่อยู่นะครับการเล่นในทีมเจ้าบ้านของพวกเขานะครับก็ถือว่าทำได้เยี่ยมนะฮะ4นัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะรวดเลยนะฮะมาดูฝั่งวัตฟอร์ดนะครับทางทีมเยือนนะฮะล่าสุดเนี่ยแพ้กับสเปอร์ 0-1 นะครับแพ้เวสต์แฮม 4-1 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 2-1 นะฮะก็ถือว่า 6 นัดหลังสุดเนี่ยฮะแพ้รวดเลยนะครับผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เสียเงินไปถึง 4 ครั้งหลังสุดนะครับฟอร์มการเล่นในทีมเยือนของพวกเขานะฮะก็ถือว่าแย่เช่นกันนะครับแพ้ติดต่อกันมา 3 นัดรวดแล้วนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะฮะราคาบอลวันนี้นะครับเปิดมาที่เลสเตอร์เนี่ยต่อที่ 0.5 นะฮะทับ 1 หรือว่าครึ่งควบลูกนะฮะราคานี้ทางเลสเตอร์เนี่ยทำเงินไป2นะฮะเสียไป 3 และทางวัตฟอร์ดนะครับราคานี้เนี่ยเสียรวด 5 เกมเลยนะครับเดี๋ยวขอไปดูในส่วนนักเตะหน่อยนะครับผมก็วันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยนะฮะแล้วก็รอเช็คฟิตอีก4นะครับมีอีก 3 คนที่บินไปรับใช้ทีมชาตินะครับแล้วก็ทางฝั่งของวัตฟอร์ดนะฮะก็มีเจ็บเยอะเช่นกันนะครับเจ็บไป 5 คนนะครับรอเช็คฟิตอีก2นะฮะแล้วก็บินไปรับใช้ชาติ 4 คนก็มีตัวหลักในการเจ็บเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะทั้งคู่เลยนะครับผมเจมี่วัดดี้นะฮะโฟฟาน่าเปเรล่านะครับดาก้านะฮะซูมาเล่ เจมส์จัสตินนะครับโอ้โหก็เพียบเลยนะครับรายชื่อนักเตะวันนี้นะฮะโดยรวมทั้ง2ทีมนะฮะสภาพแย่พอๆกันนะครับถ้าเทียบกันแล้วผมให้ทางเลสเตอร์เนี่ยยังคงดูดีอยู่นะครับทัศนะเกมนี้นะฮะมองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับฟอร์มแย่ก็จริงในช่วงนี้นะครับแต่ว่าดูดีกว่าทีมเยือนมากๆเลยนะฮะทีมเยือนเนี่ยแย่กว่าอีกนะครับและก็สถิติการเล่นในบ้านของเลสเตอร์นะครับก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับ4นัดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชัยชนะได้รวดเลยนะครับและก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปจัดลิเวอร์พูลมานะครับผม 1-0 ทางด้านนักเตะในการบาดเจ็บของทั้งคู่นะฮะก็บาดเจ็บพอๆกันนะครับอาจจะเจ็บเยอะกว่านิดหน่อยนะฮะก็เกมนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ขอเล็งเนี่ยนะฮะขอเล็งไปทางเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับนัดนี้ต้องเปิดบ้านแล้วเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับซึ่งฟอร์มวัตฟอร์ดเนี่ยถือว่าห่วยมากๆเลยฮะน่าจะยันไว้ไม่อยู่นะครับ มาต่อที่คู่ที่2นะฮะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ในอันดับ19ของพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เคมบริดจ์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในลีกที่1นะฮะของอังกฤษนะครับก็อยู่ในโซนท้ายตารางด้วยนะฮะอยู่ในอันดับที่16นะครับผมผลงานการเจอกันนะฮะทั้งคู่ยังไม่มีรายงานในการเจอกันมาก่อนนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงนี้ของทางเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะฮะล่าสุดไปเสมอแมนยูมาได้1-1นะครับเกมนี้ก็ทำเงินด้วยนะฮะก่อนหน้านั้นนะครับแพ้แมนซิตี้นะฮะ4-0นะฮะยับเลยนะครับผมแพ้ลิเวอร์พูล 3-1 แพ้เลสเตอร์ 4-0 นะครับก็ถือว่าช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นในทีมเจ้าบ้านเนี่ยไม่ค่อยหวือหวานะครับแต่ก็ยังพอเก็บคะแนนในบ้านได้อยู่นะฮะไม่ถือว่าแย่มากนักนะครับมาที่ทางฝั่งทีมเยือนนะฮะเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับล่าสุดเสมอกับพอร์ตสมัตมานะครับ 0-0 นะฮะไปแพ้กับลอตเทนแฮมนะฮะแพ้ชาร์ตันแอตเลติกนะครับ 2-0 นะครับไปถล่มเชลแนมทาวมา 5-0 นะฮะก็ถือว่าฟอร์มในช่วงหลังนี้นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะฟอร์ม drop ลงนะครับจากที่ก่อนหน้านั้นเหมือนจะดีมาแล้วนะฮะมาดูเกมที่เล่นในทีมเยือนหน่อยนะฮะเกมที่เล่นในทีมเยือนเนี่ยก็ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่5นัดที่ผ่านมาแพ้ไป4แล้วก็ชนะได้แค่นัดเดียวนั่นเองนะครับเกมนี้ก็มีโอกาสโดนนิวคาสเซิลจัดแน่นอนนะครับผมว่าทรงประมาณนี้นะฮะวันนี้ราคาบอลเปิดมาที่นิวคาสเซิลต่อที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับก็ราคานี้ทางนิวคาสเซิลเนี่ยเสียไป5เลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งเคมบริดจ์เนี่ยฮะทำเงินไป2เสียไป3ครับซึ่งราคานี้ผมมองว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยมีโอกาสที่จะทำได้นะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ในลีกวันนะครับ และก็วันนี้เล่นในบ้านของนิวคาสเซิลด้วยเดี๋ยวขอไปดูนักเตะเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ทางนิวคาสเซิลนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง6คนด้วยกันนะฮะแล้วก็มีอาการโควิด4คนนะครับรอเช็คฟิต2ซึ่งไม่มีตัวเก่งอย่างอลันแซงแม็กซิแมงด้วยนะฮะนัดนี้ก็ขุมกำลังน่าจะลดไปเล็กน้อยนะครับทางฝั่งทีมเยือนนะฮะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับมีติดโทษแบนแค่1คนฮะแซมสมิธนะครับรอเช็คฟิต1เป็นลีออนเดวี่นะครับผมแล้วก็ line up วันนี้ทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับซึ่งเจอในทีมลีกวันนะฮะก็อาจจะไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะฮะสภาพนักเตะสมบูรณ์พร้อมกันดีครับทัศนะเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านเนี่ย ฟอร์มถือว่าไม่ค่อยดีนะฮะถ้าดูโดยรวมแล้วนะครับแต่การเล่นในบ้านของพวกเขานะครับยังพอที่จะเก็บแต้มได้อยู่ซึ่งถ้านับในลีกเดียวกันนะฮะลีกสูงสุดเนี่ยผมว่าค่อนข้างแย่ครับแต่เกมใน FA ครับวันนี้นะครับผมมองว่าทางทีมเยือนเนี่ยสภาพที่ผ่านมาในลีกเนี่ยก็ถือว่าแย่เหมือนกันนะครับในราคา1ลูกนะฮะผมมองว่าทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยมีโอกาสที่จะทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกนี่ฮะอาจจะหมดสิทธิ์ในการลุ้นอะไรต่างๆไปแล้วนะครับก็อาจจะหันมาเอาดีทางด้านของ FA ครับนะครับผมเกมนี้ก็คิดว่าน่าจะจัดหนักนะฮะก็ขอลองเชื่อใจไปทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วกันครับก็นัดนี้ก็ขอเล็งเลยนะครับผมขอเล็งไปทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับน่าจะเปิดบ้านแล้วเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนนะครับ มาต่อที่คู่ที่3นะฮะ TSG Hoffenheim ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Augsburg นะครับผมเป็นรายการของบุนเดสลีกานะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยในตารางคะแนนนะครับทางฝั่ง Hoffenheim เนี่ยอยู่ในอันดับ5นะครับเล่นทีมเจ้าบ้านมาแล้ว8ครั้งชนะไป5เสมอ2แพ้1ครับส่วนทางฝั่ง Augsburg นะฮะทีมเยือนเนี่ยอยู่ในอันดับ15นู่นเลยนะครับ เล่นทีมเยือนมาแล้ว9ครั้งนะฮะชนะไป1เสมอ4แพ้4นะครับ ก็การเจอกัน head to head นะฮะล่าสุดเนี่ย Hoffenheim ไปบุกแล้วจัดไป 4-0 นะครับก่อนหน้านั้น Augsburg ก็จัดได้เหมือนกัน 2-1 นะครับในเดือนเมษายนนู่นแล้วนะครับก็ดูแล้วในการเจอกันเนี่ยทางเจ้าบ้าน Hoffenheim 10 ครั้งหลังสุดนะครับชนะไป6แล้วก็ทีมเยือนเนี่ยชนะไปแค่2ครั้งนะครับเสมอกันไป2ก็ดูดีกว่าชัดเจนนะครับฟอร์มในช่วงนี้ของ Hoffenheim นะฮะล่าสุดไปเสมอกับมึนเช่นกัดบักมา 1-1 นะครับเสมอไบเออร์ 2-2 ฮะชนะไฟบวกนะครับชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ทำผลงานได้ดีนะฮะ6นัดที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็การเล่นในบ้านของพวกเขานะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเยี่ยมนะฮะไม่แพ้ใครในบ้านมาแล้ว7นัดติดนะครับผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ละนัดเนี่ยทำสกอร์ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับมาที่ทางฝั่งทีมเยือนเอาส์บวร์กนะฮะล่าสุดนี้ก็ไปเสมอกอยเทอร์เฟียสมานะครับ 0-0 ครับเสมอแอร์เบไลซิกนะครับชนะโคโลนนะฮะแพ้ให้กับโบคุมนะครับก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยผลงานเนี่ยไม่ค่อยหวือหวานะฮะแต่ก็ยังพอได้แต้มติดไม้ติดมืออยู่นะครับแล้วก็การเล่นในนอกบ้านของพวกเขานะครับ5นัดที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีนะฮะยันเสมอได้ซะส่วนใหญ่แพ้ไป1นะฮะวันนี้ราคาบอลเปิดมาที่ฮอฟเฟนไฮต่อที่1ลูกนะครับในราคานี้เนี่ยทำเงินเป็น1ครั้งเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เสียไป4ทางฝั่งเอาส์บวกนะครับทำเงินไป3นะครับยกไป1เสียไป1นะฮะสำหรับคู่นี้เดี๋ยวขอไปดูนักเตะเพิ่มเติมนะครับ สภาพนักเตะวันนี้นะครับของฮอฟเฟนไฮเนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บ2คนนะครับผมแล้วก็มี4คนที่มีอาการเกี่ยวกับโควิดครับ แล้วก็บินไปช่วยทีมชาติ1คนนะครับผมที่บาดเจ็บมีบิคักซิตนะฮะแล้วก็สคอปนะครับส่วนทางฝั่งเอาส์บวกนะฮะวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ1คนนะฮะติดโทษแบน1ครับติดโควิด1แล้วก็รอเช็คฟิต1คนนะครับผมในส่วนของ line up นะฮะวันนี้ทางฝั่งฮอฟเฟนไฮเนี่ยดูโดยรวมแล้วนะครับรายชื่อนักเตะถือว่าสมบูรณ์พร้อมกันดีนะฮะหน้าเป้าอิลัสเบบูนะฮะหน้าต่ำลัตเทอร์นะฮะคามาลิกครับในแดนกลางนะฮะกีลิชไกเกอร์นะครับตัวริมเส้นนะฮะคาเดลาเบกนะฮะแล้วก็เดวิดลอมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งเอาส์บัวนะฮะก็สมบูรณ์พร้อมเช่นกันนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรในส่วนของผู้เล่นของทั้ง2ทีมครับ ทัศนะวันนี้นะฮะผมมองว่าทางเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มดูดีกว่าทีมเยือนอย่างมากเลยนะครับในช่วงนี้ทางทีมเยือนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แย่ที่สุดนะครับแต่ก็ดูทรงแล้ววันนี้น่าจะยันทางฝั่งฮอฟเฟนไฮไม่อยู่แน่นอนครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของฮอฟเฟนไฮเนี่ยค่อนข้างโหดเหลือเกินนะฮะชนะติดต่อกันมาแล้ว6นัดนะครับผมราคาบอลวันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีด้วยนะฮะเปิดมาแค่1ลูกมีโอกาสที่จะทำได้เช่นกันครับกับฟอร์มระดับนี้นะฮะเกมนี้ก็ขอเล็งเลยนะครับขอเล็งไปทางฝั่งเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮนะครับน่าจะเปิดบ้านแล้วเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็จัดในส่วนของสกอร์นะฮะน่าจะ 1-0 ถึง 2-0 เลยนะฮะในเว็บเขาบอกว่า 2-0 เหมือนกันนะครับโอเคฮะก็คู่นี้อุ่นใจไปทางของฮอฟเฟนไฮครับผมมาต่อที่คู่ที่4นะฮะคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับกรานาดา CF นะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับผมทางฝั่งกรานาดานะครับอยู่ในอันดับที่13ของตารางครับบาร์เซโลนาอยู่ในอันดับ5นะฮะทางกรานาดาเนี่ยเล่นทีมเจ้าบ้านมาแล้ว9ครั้งนะครับชนะไป4เสมอ2แพ้3นะครับแล้วก็ทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยเล่นทีมเยือนมาแล้ว9ครั้งนะครับชนะไป2เสมอ5แพ้2นะฮะก็ถือว่าหนักไปทางเสมอนะครับผม Head to Head นะฮะล่าสุดเสมอกัน 1-1 ในบ้านของบาร์เซโลนานะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยกรานาดา CF เนี่ยมาเยือนนะฮะแล้วจัดไป 2-1 นะครับก็น่าเสียไปเลยนะฮะบาร์เซโลนาที่เหลือก็มีเสมอ 2-2 นะครับบาร์เซโลนาชนะ 4-0 โดยรวมแล้วนะฮะทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยชนะไป 6 ครั้งนะครับแล้วก็ทางกรานาดาชนะไป 2 เสมอกัน 2 ครั้งนะครับจาก 10 นัดล่าสุดมาดูฟอร์มช่วงนี้นะฮะล่าสุดที่ผ่านมานะครับทางกรานาดาไปเสมอเอลเช่มา 0-0 นะครับชนะแอตเลติโกมาดริด 2-1 ชนะมายอร์กา 4-1 นะครับไปเยือนแพ้มาชาเลอัน 1-0 เนี่ยผมก็ดูว่าช่วงนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ5 นัดที่ผ่านมาชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับแล้วก็การเล่นในทีมเจ้าบ้านของพวกเขานะครับถือว่าทำได้เยี่ยมนะฮะ3นัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะรวดนะฮะมาที่ทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับล่าสุดก็ไปเฉือนชนะทางด้านของเดปอร์ติโบมานะฮะ2-1 ชนะมายอร์กา 1-0 ครับเสมอเซบีย่าเฉือนเอลเซ่ 3-2 นะครับแล้วก็เสมอบุคาจูเนียก็ถือว่าช่วงนี้ทำได้ค่อนข้างดีขึ้นมาแล้วนะฮะบาร์เซโลนาจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนจะ เป๋ไปหน่อยนะฮะแล้วก็ฟอร์มการเล่นทีมเยือนของพวกเขานะครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ราคาเปิดมาที่ทางฝั่งบาร์เซโลนานะฮะต่อครึ่งครบลูกนะครับราคานี้บาร์เซโลนาทำเงินไป2เสียไป3ครับกรานาดาเนี่ยทำเงินไป3เสียไป2นะครับคู่นี้เดี๋ยวขอไปดูนักเตะเพิ่มนะครับวันนี้สภาพนักเตะของทั้งสองทีมนะฮะทางฝั่งกรานาดามีเจ็บ2คนนะครับลาซันโนกับทางด้านของเอลิสนะครับแล้วก็ทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับมีเจ็บ3คน รอเช็คฟิตมีเดปายนะครับฟาติแล้วก็เปดรี่นะครับก็ถือว่ามีตัวหลักเจ็บหลายคนอยู่นะฮะเดี๋ยวดู line up นะครับผมก็วันนี้สภาพทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับมีผู้เล่นหลักหลายคนนะฮะที่ไม่ได้ลงนะครับจะดูเหมือนว่าทางกรานาดานะครับนักเตะโดยรวมเนี่ยสมบูรณ์พร้อมกว่านะครับหน้าคู่ก็มีโซเลสนะฮะโมลิน่าครับแนนกานะฮะโกนาลอนครับมิลล่าก็ถือว่าใช้ได้นะฮะนักเตะวันนี้ของกรานาดา แล้วก็ทางฝั่งบาร์เซโลนาก็มี อาโกมัชนะฮะลูกเดยองฮะเดมเบเล่นะครับสามประสานแดนหน้าส่วนคนอื่นๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ full นะฮะทัศนะเกมนี้นะครับเจ้าบ้านเนี่ยกานาดานะครับฟอร์มเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับแล้วก็ทางทีมเยือนบาร์เซโลนาเนี่ยก็กลับมาดีเช่นเดียวกันซึ่ง3นัดที่ผ่านมาของกานาดานะฮะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับชนะติดต่อกันมาแล้ว3นัดรวดและก็ไปเฉือนชนะแอตเลติโกมาดริดมาด้วยนะฮะ2-1ราคาบอลวันนี้นะฮะเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนาต่อที่1ลูกเลยครับกับสภาพนักเตะที่ไม่ full แบบนี้นะฮะผมว่าอาจจะโดนทางฝั่งกานาดาจัดก็เป็นได้นะครับเกมนี้ขออุ่นใจนะฮะผมขอลองไปทางกานาดานะครับผมเพราะว่าฟอร์มการเล่นในบ้านที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้นะครับก็เกมนี้ขอเล็งเลยนะครับขอเล็งไปฝั่งเจ้าบ้านกานาดานะครับผมน่าจะเปิดบ้านแล้วต้อนรับทางบาร์เซโลนาได้อย่างแน่นอนครับอย่างต่ำก็ให้แพ้1ลูกนะฮะแล้วก็เจ้ากันไปแต่ผมเชื่อนะฮะว่ากานาดาเนี่ยน่าจะสู้สุดใจนะครับก็เกมนี้ไปบอลรองครับผม ก็จบกันไปแล้วนะฮะ4คู่ในวันนี้นะครับผมสรุปอีกหนึ่งรอบนะฮะคู่แรกเนี่ยต่อไปทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่2ต่อนิวคาสเซิลครับคู่ที่3นะฮะต่อฮอฟเฟนไฮม์ครับคู่สุดท้ายนะฮะขอลองกานาดานะครับผมสำหรับ4คู่ที่พูดคุยวิเคราะห์ในวันนี้นะฮะถ้าหากตรงใจถูกใจหรือว่าโดนใจใครนะครับก็เลือกเชียร์เลือกตามกันได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดด้วยนะฮะท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคู่วิเคราะห์บอลทีเด็ดแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ทางผมต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม